สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ น่ารักมากเลย ที่นี่นะคะคือ ห้องพักนะคะ ชิบะนะคะ ที่โคราชนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน สุรวิวัฒน์นะคะ หรือ อ่าใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารี ใช่ไหมพี่ออมมทส นะ วิธีเข้าห้องนะคะ ทุกอย่างใช้ดิจิตอลทั้งหมดเลย เห็นไหมคะ นี่ กดเลขกดรหัส นะคะ ถึงเข้าห้องได้นะ ไม่ได้ใช้คีย์การ์ดนะคะ นี่ นี่ ห้องเล็กๆแต่น่ารักนะคะ
เฮ้
สวัสดีค่ะพี่ออม
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ออมมาสอบอะไรคะ
สอบ pre-test ของสุรวิวัฒน์ค่ะ
พี่ออมนอนชั้นสอง แม่นอนชั้นล่าง แม่นอนตรงนี้ค่ะ ห้องน่ารักมาก เล็กๆ น่ารักมาก เย็นฉ่ำกลางคืนนะคะ ห้องน้ำ ทันสมัยและล้ำสมัย นี่ ฉีดก้นล้างก้นให้นะคะ นี่ห้องอาบน้ำนะคะ นี่ ที่ล้ำสุดคือนี่ นะ พี่พี่ เอฟ ซี ดูนะ สวัสดีเลเซอร์ แสงขาว แสงเหลือง หรี่แสง สว่างมาก อ้าว สว่างมากไปทางไหนล่ะ
เปิดไฟ
เปิดไฟ สวัสดีเลเซอร์
สวัสดีเลเซอร์
เปิดไฟ
เปิดไฟ เปิดไฟ
อ้าว อ้าวแล้ว ไม่เปิดให้ สวัสดีเลเซอร์ แสงขาว อืม มาแล้วค่ะ ทุกอย่าง สั่งด้วยระบบเสียง มันน่ารักมากค่ะ ห้องเล็กๆสิ เล็กๆ นี่ที่นั่งอ่านหนังสือของพี่ออม นี่ไมโครเวฟ
สูงอ่ะ
ตู้เย็น หนูเอาอันนี้ออกมาเวฟหน่อยเลย เอาข้าวเอาไก่บาร์บีคิวออกมาเวฟหน่อยเลย นี่ ไป ของกินเราเอาออกมาทุกอย่างเลยลูก เอาออกมาทุกอย่างเลย เวฟรอแม่นะ
โอเคแม่จะไปไหน
เดี๋ยวแม่จะลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่ง จะพาพี่พี เอฟ ซี ลงไปดูหน้าหอพัก มันชื่ออะไรนะ โรงแรมชิบะ
ชิบะชินชิบะหรือเปล่า
ชิบะ
ไม่ขายไม่ใช่
น่ารักค่ะ เล็กๆกระทัดรัดนะ เหมือนญี่ปุ่นเนาะ ไม่เคยไปญี่ปุ่นก็นี่แหละ ได้มาญี่ปุ่นละ ทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติหมดนะคะ ห้องเล็กๆเอง ฝั่งนี้เป็นห้องพักไหม เป็นห้อง แต่งก็สไตล์ญี่ปุ่น สไตล์ญี่ปุ่น ไม่มีคนเฝ้าหอพักนะคะ นี่ เช็คอินโดยการสแกนไลน์ เช็คเอาท์โดยการสแกนไลน์ แล้วก็ดึง ถึงจะเปิดได้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ ห้องเล็กๆกระทัดรัด ออฟฟิศเขา แต่ไม่มีคนอยู่นะคะ นี่ ชื่อโรงแรมชื่อเจ้านี่เลยเจ้าชิบะ มีชั้นสามนะคะ ชั้นหนึ่ง เล็กๆ ตกแต่งได้น่ารักมากค่ะ พี่ออมเว็บได้ไหมคะ ดูเว็บพร้อมกันเลย หนึ่งคืนราคาตอนจอง ก่อนหน้านั้นจองประมาณ ล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ค่าห้องสามร้อยหกบาท ถูกไหมคะ ค่าห้องห้องละสามร้อยหกบาท ถูกมาก ถูกกว่าบ้านเราอีกค่ะ โอกาสหน้า มีโอกาสถ้าผ่านมาหรือแวะมาก็จะเดี๋ยว จะพาเสี่ยตินพาตาต้าพาอิงอุ่นมานอนเอาบรรยากาศ บรรยากาศห้องน่ารักน่ารักนะคะ
แม่
อ๋อเชื่อม YouTube เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ชอบห้องน้ำนี่แหละ นี่ แต่คนตัวใหญ่เข้าไม่ได้นะนี่ คนตัวใหญ่เข้าไม่ได้เลยเพราะว่าถู ถูเข้า เชเดล ไม่กดให้ดูดอกเด้อกดให้ดูเดี๋ยวน้ำก็จะสาด แล้วพี่ออมเวฟกี่นาทีคะ
สาม ไม่ใช่
มากิน อาหารเวฟกัน แต่ไม่มีกาแฟให้นะ ที่นี่ไม่มีกาแฟให้ มีแต่น้ำให้สองขวด ไม่มีกาแฟ กาแฟหากินเอง ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย